ลูก เพชรลูก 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 อาจี
สวัสดีครับพวกเราครับในช่อง Fuji Channel
เดี๋ยวตัดออก
เมื่อกี้พี่ฟิล์มเป็นอะไรไม่รู้ครับ เล่นกับ
อาจีตัดออก
ครับครับครับ เล่นกับถุงเพชรครับ แล้วก็ พูดว่าเพชรลูกเพชรลูก ตอนนี้พี่ฟิล์มก็กำลัง เล่นกับหนูเพชรนะครับ เพิ่งอาบน้ำเสร็จใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เพิ่งทำงานเสร็จนะครับ คุณพ่อกับคุณแม่ก็ไปทำธุระนะครับ พี่ฟิล์มก็กำลัง เล่นกับสุนัขนะครับ นี่ครับ วันนี้เราก็ทำงานเองครับเฮ้ยแพนด้าหึงแพนด้าหึงถึงถุงเพชรเหรอแพนด้า แพนด้านี่ทุกคลิปครับแพนด้า ไม่พลาดครับ ไม่เคยพลาดครับแพนด้า เออเออเออ เออเมื่อกี้ฟิล์มตกใจครับออกมาออกมาเร็วออกมาออกมา นั่นนั่นนั่นลูกลูกลูก ออกมา โหครับเมื่อกี้พรรษาวิ่งออกมาจากไหนไม่รู้ครับ วิ่งออกมาจนพี่ฟิล์มตกใจครับเมื่อกี้ เมื่อกี้พรรษาวิ่งมาพี่ฟิล์มตกใจหนักครับ แพนด้าก็เดินตามต้อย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 อยู่ แพนด้านี่ชอบหยอกกับสุพรรษานะครับ ชอบกระโดดใส่ ไปหาคุณย่ากับคุณปู่นี่ที่ฟิล์ม นี่ครับ พรรษาวิ่งมาจากไหนไม่รู้ครับเมื่อกี้
อ่อนห้วย
ตอนนี้คนเฒ่าคนแก่เขาพูดอะไรกันครับ
บืนแห่ บืนให้เออกูกำลังต่อยกลาเกียงนี่
เล่นกับใจบุญได้ไหมครับนี่
ได้
พี่ฟิล์มลองเอาเข้าไปเล่นกับใจบุญดิ
เอ๊ะท่านทุกมา มาตรงนี้นะ ฮะ
เดี๋ยวเราลองให้สุพรรษาเล่นกับใจบุญ
ขึ้นมาเลย ขึ้นมาเลยละขึ้นมาเลย
อืม
ตายมัวเอ้ยคุณช่วย
พาลองให้สุพรรษาไปเล่นกับใจบุญนะครับ
มาเล่นกับพี่ใจบุญ
ทำไมใจบุญ ทำไมใจบุญผิวผิวเขาเป็นอย่างนี้ครับ
เป็นยังไง
แบบ
เขาเล่นลม
อันนี้อะ ไม่แบบคูขาอะ
ฮะ
โอ้หนังก็สวยหนังก็ดีเนื้อหนังก็
ปลาล่าง
นั่งนาดิ
ดี
ไม่เหมือนกับสุพรรษาครับ
ทางหนังหนา ช้างเลี้ยงง่าย
ใช่ยังไง
โบราณเขาว่าถ้าเป็นหนังอย่างนี้เลี้ยงง่าย ถามย่านี่
สวัสดีครับ เอฟ ซี
พรุ่งนี้ก็เราออกงานนะครับ
ที่น่ารัก ออกงานครับวันนี้ไปร้อยเอ็ด
พรุ่งนี้
เออพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปร้อยเอ็ด
ป้าป้าเดี๋ยวฝนจะตกก่อนพาน้องออก เดินเล่นหน่อยเร็ว
เล่นก่อน
รู้สึกว่าเหมือนกับฝนจะตกครับ ดูท่าทางแล้วฝนจะตกแล้วละมั้งนี่เล่นกับ
เล่นให้เขาเล่นก่อนเนาะ
ใจบุญนี่แหละ
อืม ต้องออกไปไหนแล้ว
ผมเยอะมาก
ดูคน
ใจบุญนี่ผมผมเยอะมากครับ
ดูผมเขายาวไหมนะรู้ว่าพาดูผมขอ
หวีได้เลยครับไม่กล้าเข้าครับ
อืม กลัวไรเข้ากับกูดิ
เอ้า
อ่าฮะอ่า น่ะ
ดูผมครับ
เออ
ผมยาวมาก
อืม
โอ้
อืม
ผมยาวมากเลยครับ
อืมอืม ไม่ได้นี่
ดมอีกมีการดมอีก เนี่ยสุพรรษา
อืม
มาเล่นกับพี่เขาหรือว่ามาเล่นดิน ดูครับ
อ่าฮะ ให้กับพี่เขา
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับสองพี่น้องเออ โอ้โหจารวดครับเมื่อกี้ สุพรรษาเวลาเดินชอบทำแก้มปุ้ยมุ้ยน่ารักมากเลย มานี่เรามานี่มานี่ ไปทางบ้านคุณตาหน่อยดีกว่ามาไม่เคยไปนานแล้ว ฟิล์มไปกินต้นนั้นเขาด้วย เออแพนด้า แพนด้าก็เล่นซนครับ เดี๋ยวเราเฮ้ยเพิ่งเพิ่งเดี๋ยวเราจะมาลองให้ภาษาชิมดูครับ อันนี้เป็นมะยมครับ ว่าช้างจะกินได้ไหมครับ เรารู้ว่าภาษาจะคายทิ้งว่าจะ กินครับหรือว่าจะ ยังไงครับ เยอะ คายทิ้งครับ ผลสรุปภาษาคายทิ้งครับ ไม่กินครับในผมขอกินบ้างครับ ชุ่มคอหน่อย ไปอืม เปรี้ยว โอ้โห เยอะมากเลยครับ โอ้ไปแล้วไปแล้ว
อย่านะวันนี้อย่านะ อย่าเตะท่อลูกเน่านี้นะ
มีอะไรให้หนูกินเปล่า มีอะไรให้หนูกินเปล่า
จ๋า อย่าเตะท่อลูกเน่านี้นะ
<laughs>
เดี๋ยวชาวบ้านไม่มีน้ำใช้กันนะวันนี้นะสานะ
มีอะไรให้หนูกินเปล่าลุง
ไม่มีเลยวันนี้อย่าอย่านะอย่าไปเที่ยวนั้นนะ
โอ้เปรี้ยว
กินลูกกระดูน
สงสัยอะไรครับไปแล้วเออเออ วันนี้เอาบรรยากาศดีๆมาฝากครับ ช้างรักคุณครับ ความรักต่างสายพันธุ์ครับ โอ้ยเปรี้ยว พี่ฟิววนไปวนมาภาษาก็เดินตามครับ มาแล้วมามา ไป ถุงเพชรแพนด้า เฮ้ยอย่านะอย่านะ
ขา
พิมพ์ อย่านะ
ไปไหน ไม่กินไม่กิน
คุณตาเกต
จะไปไหนครับ
เดินเล่นครับ ป้าป้าครับครับครับ มา ไปแล้วครับสองพี่น้องครับ วิ่งไปแล้วครับเห็นแต่ตูดครับ <laughs> แพนด้านี่เหรอนี่มานี่ ไปละสองพี่น้อง แวะหญ้ากินหน่อย แวะกินหญ้าสักหน่อย ไปแล้ว วิ่งไปแล้ว ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้เราก็ให้รับ ให้รับชมเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คนละครั้งครับดังที่สุดเลยครับผม
อะไรครับ
คนละครั้งดังที่สุดเลยครับ
ครับกดระฆังดังที่สุดเลยครับ ขอบคุณครับ